วันนี้รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกครั้งนะคะ เราจะมา Zoom call กันกับน้องสาวแสนสวยของดิฉันนะคะ ก็คือ ธันย่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ออกรายการพี่สาวแล้วทีนะคะดีใจมาก
เดี๋ยวนะ เราสวัสดีเป็นทางการก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะธันย่า Taryn เนี่ยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนีย ส่วนธันย่าอยู่ที่ไหนคะ
ที่แฮนฟอร์ดค่ะ แคลิฟอร์เนียเหมือนกันก็ห่างจากซานฟรานมาสัก3-4 ชั่วโมงได้ประมาณนั้นครึ่งชั่วโมง
อ่า
อะไรประมาณนี้นะคะ
เราไปเที่ยวกันล่าสุดก็คือไปลาสเวกัสการ
ไปที่เวกัสใช
สาม่เจ reunion
เจอยู่นั่นก็จะมีเจปั้นด้วยนะคะ หลังจากโควิดก็ไม่ได้เจอกันเลยห่างหายไปเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็หลายเดือนเหมือนกันเนอะนั่นคือเหตุนั่นที่เราเจอกันก็คือประมาณปลายเดือนกุมภาเนาะ
เนาะนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ June แล้วนะคะ ประมาณเกือบกลางเดือน
ค่ะ
June แล้วนะคะมิถุนาก็
นานมาก
ผ่านหลายเดือนมากทำอะไรเดือนมาพี่น้องไม่ได้เจอกันเลย ก็เลยถือโอกาสใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เป็นที่นิยมของช่วงที่โควิด กำลังฮิตฮอตกันอยู่นี่ก็คือ Zoom meeting นะคะ ใช้เทคโนโลยีใหม่หนึ่งคือตอนนี้ที่เมืองไทยอาจจะมีการปลดล็อกได้บ้างนะ
ใช่ค่ะ โอเค
แต่ที่สำหรับที่อเมริกายังค่อนข้างไม่ค่อยให้อิสระกับการใช้ชีวิตของคนในสังคมเท่าไหร่นะคะ ก็คือตามร้านอาหารก็ยังเป็น to go อยู่ แล้วก็ห้างก็ยังไม่เปิด นะถึงตอนจุดนี้ก็ยังไม่มีเปิดห้าง ยังไม่มีอะไรที่มันคืบหน้า แล้วก็
ใช
ส่วนใหญ่คน่ก็ยังจะ คีประยะห่างกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ มันยังไม่ค่อย อิสระเท่าเมืองไทยเท่าไหร่ เพราะว่ายอดของคนติดโรคแล้วก็ยอดคนเสียชีวิตยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะในอเมริกาก็ต้องระวังกันต่อไปเนาะ
ใช่ แต่ก็ดูเหมือนคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ระวังอะไรกันมากมายหรอกจริงๆแล้วน่ะ
เออ คืออย่างยิ่งอย่างย่ามาอยู่เมืองที่มันค่อนข้างจะออกนอกเมืองใหญ่ไปหน่อยก็มันจะไม่ค่อยมีใครที่ซีเรียสมากนะคะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ห่างกัน
อเมริกาน่ะ
แล้วก็ระยะการเดินทางทุกอย่างก็คือใช้รถตัวเองหมดเลยขับรถตัวเองไม่มี mass transit ไม่มีการขึ้นรถเมล์อะไรกันเหมือนเมืองใหญ่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่ในรถตัวเอง แล้วก็อยู่ในบ้าน แล้วก็ออกไปข้างนอกกลับมาก็ ต่างคนก็ต่างอยู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อย
เลิศน่ะ
ป้องกันอะไรเท่าไหร่
ก็คือก็ถือว่าโชคดีมาก เพราะอย่างเวลาที่หล่อนไป ไปไหนมาไหนหล่อนก็แบบว่าหล่อนก็ขับรถตลอด
ใช่ก็ขับรถไปซื้อของก็ขนของกลับมาอะไรไม่ รู้สึกว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่รู้แค่ว่าโอเค ทุกคนต้องใส่หน้ากากแล้วก็ ไม่ร้านอาหารไม่มีนั่ง น้อยมากแต่ว่าก็ค่อนข้างเปิดแล้วล่ะตอนนี้ก็มีบางร้านที่แบบเปิดบ้างเพื่อที่จะมีแบบนั่งกินได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วร้านก็ยังเป็น
อืมอืม
to go อยู่นะฮะ
ทีนี้วันนี้ไอเดียของการมาคุย Zoom กันเนี้ยก็คือไอเดียของหล่อนเองว่าที่เรามาคุยกันว่า ธัญญาเนี่ยนอกจากว่าอยู่ที่แฮนฟอร์ดทำงานไปรษณีย์สื่อรักแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ธัญญาทำแล้วก็ทำมาโดยตลอดก็คือการเป็นแม่หมอ
เป็นแม่หมอค่ะดูดวง
เป็นแม่หมอนะคะก็หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้ดีว่า
เช็คดวง ใช่เพื่อนๆก็จะรู้อยู่ว่าเป็นคนชอบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำนายทายทัก
นางเช็คดวง นางเช็คดวงได้
เช็คที่สามารถเช็คดวงได้
เทพธิดาพยากรณ์
เทพธิดาพยากรณ์ว่ะ <laughs>
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ดูกัน
ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ตอนนี้มันคือปาเข้าไปเดือนจูนเดือนมิถุนาแล้วใช่ไหมปี 2020 เนี่ย
เนี่ยบอกแล้ว
ต้นปีมานี่พูดถึงว่าตั้งแต่ต้นปีมานี้มีเรื่องมาโดยตลอด มีอะไรบ้างก่อนโควิดมันก็มีหลายอย่างอยู่นะ ที่มันวุ่นๆในโลกเนี้ยใช่ไหม
นะแล้วก็แม้กระทั่งโควิดช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องของการประท้วงเรื่องของสีผ่
ใช
วเรื่องของแบบ ตำรวจไปฆ่าคนอะไรวุ่นวายก็แบบโอ้โห
ก็คือไม่เว้นแต่ละวัน
ใช่ไม่เว้นแต่วัน
เออ
ไอเดียก็คือเราลองมาเปิดกันดูว่าในช่วงถัดไปเนี่ยสัก 2-3 เดือนที่กำลังจะถึงเนี่ย ดวงของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างแต่เพื่อให้สะดวกเราก็จะแบ่งเป็นวันนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะคุณถัดว่าไปคนเกิดวันไหน ดวงเป็นยังไงบ้างในช่วง
ฮะ
2-3 เดือนที่จะถึงนี้นะคะเราก็มาเช็คดวงกันแต่เอาพูดตรงๆว่าเราเอากันแบบขำๆเราไม่ทำกันแบบจริงจังเราถือว่าพี่น้องคุยกันขำๆแล้วอ่ะเช็คดวงเปิดดวงดูซิว่าดวงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ อ่า ก็ใช่แล้วก็คือว่าคุณผู้ชมก็ได้ประโยชน์ไปด้วยก็คือว่านั่งฟัง สองสาวนั่งเม้ามอยเม้ามอยกันแล้วเสร็จแล้วเราก็มีการแบบว่า
นะ
เปิดเปิดเช็คกันนิดนึงว่าหลังจากเดือน
ก็ถือว่าเป็น
มิถุนายนนี้เป็นไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ช่วง 2-3 เดือนที่กำลังจะถึงนี้มิถุนากรกฎาสิงหาช่วง3
อ่า
เดือนเนี้ยเอาเป็นว่า ได้เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะได้นั่งทางใน
อ่า
<laughs> ออกมาเรียบร้อย ว่าคนเกิดแต่ละวัน
นางได้แบบว่า
น่าจะ
นั่งทางใน
นั่งทางในเรียบร้อย ทีนี้ไพ่ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นไพ่สำหรับใหม่อันนี้ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ
หรอไม่เคยเห็นไพ่
ร่านะคะเป็นแบบไพ่ใหม่
จักระ
ก็ ถือว่าเป็นไพ่ส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบดู Oracle card Oracle card คืออะไรหลายคนสงสัยก็คือมันจะไม่ใช่ไพ่ยิปซีทั่วไปเป็นถ้วยเป็นดาบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะส่วนใหญ่ Oracle card ก็คือเป็น
อ่า อืม อือหือ
card ที่มีรูปภาพแล้วเขาก็คนที่เขาแต่งขึ้นมานะเขาก็จะอธิบายรูปภาพว่าในแต่ละรูปภาพนั้นมีความหมายเป็นยังไงแล้วเราก็สื่อจากความหมายนั้นนะคะโดยที่เราก็
อืม อืม
เปิดไปแต่ละใบไปแล้วก็อธิบายให้กับคนที่ดูกับเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยกับไพ่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะซึ่งก็คือ
ฮะ
ทั้งคุณและก็ดิฉันเนี่ยก็เกิดวันอาทิตย์ทั้งคู่เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะเราเป็นเสาร์
เรามาดูว่า วันอาทิตย์นั้นได้ไพ่อะไร
เสาร์วันอาทิตย์ร้อนแรง
เราอาทิตย์ร้อนแรงได้ไพ่อะไรบ้างนะคะไพ่ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือ Mysticism นะคะจะดูลึกลับนิดนึงนะก็เป็นเพราะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความลึกลับไสยศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงเพราะฉะนั้น อยากบอกเลยว่าในช่วง 2-3 เดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย อาจจะต้องพึ่งพาในเรื่องของการอธิษฐานการสวดมนต์การไหว้พระ เราไม่ต้องถึงกับทำมนต์คุณใส่มนต์ดำอะไรใดๆใส่ใครทั้งสิ้นนะฮะก็คือเรา
อ้าวไม่ต้องเหรอ
ง่ายๆคือเหมือนกับต้องใช้ intuition
นึกว่าจะสายมู
keyword ของมันก็คือว่า intuition คือใช้ความคิด ในการดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมองเข้าไปข้างในลึกๆว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรแล้วเราก็พุ่งไปตรงนั้นเลยนะคะนี่คือ
อืมอืม ค่ะ
ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะคน
เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ธัญญา ไหนดูรูปอีกครั้งที่ฮะว่าในตัวของ Oracle Card เนี่ยเป็นรูปอะไร เป็นน้องนีใส่ชุดสีม่วงงี้ป่ะชุดคลุม
น้องนีใส่ชุดสีม่วงแล้วก็เดินอยู่ในซอยเปลี่ยวนะ
แล้วนางกำลังเดินแล้วเหมือนตรงข้างหลังนี่เป็นประตูโบสถ์หรือเป็นประตูอะไรสักอย่าง
นางกำลังเดินอยู่ใน เป็นประตู
ก็คือดู
นี่ก็ ค่ะ
mysticism ก็คือดู mystic ดูลึกๆลับๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ลึกๆลาเป็นในเรื่องของไสยศาสตร์เป็นในเรื่องของการสวดมนต์พิธีกรรมต่างๆเนี่ยคือคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้
ชุดนางสวยมากไม่รู้ว่าตัดที่เจเรมายาหรือเปล่า
ไสยศาสตร์ที่ร้านเจปั้นนะคะเป็นผ้าไหมชีฟองจาก
ตัด เจเรมายา
ฝรั่งเศส ผ้าไหมชีฟองจากฝรั่งเศสอันนี้แต่ว่าอาจจะมีความเป็นแขกนิดๆเพราะไม่เหลืออะไรเลยผมทั้งตัวเลยนะฮะ
อ๋อ
ก็คือนี่แหละก็คือเราต้องใช้ intuition ของเราเองใช้ความคิดของเราเอง
เออเออ
สิ่งที่เราจะดำเนินการต่อไปยังดำเนินชีวิตต่อไปในช่วงเนี้ย เราต้องการอะไรเราก็ไปตามสิ่งนั้นเลยและอาจจะต้องใช้เรื่องของแบบการสวดมนต์ไหว้พระช่วยเหลือบ้างเล็กน้อยนะคะในเรื่องของ
อ่าฮะ อ่า
ดำเนินชีวิตต่อไปนี่ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเราก็จะต้องพึ่งในเรื่องของไสยศาสตร์เบาๆเพื่อที่จะดำเนินต่อไป
เลิศ ค่ะ ค่ะ
วันจันทร์ นะคะคนเกิดวันจันทร์ได้ใบนี้ค่ะ Workaholic
Workaholic วันจันทร์โอเคสำหรับคนเกิดวันจันทร์
ลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะ
Oracle หน้าตา
capture หน้าจอเลยค่ะลูกค้าค่ะ
มีอะไรบ้างคะข้างใน CF นะคะ
เป็นพิมพ์ริพายค่ะเป็นพิมพ์ริพาย นะคะ capture หน้าจอเลยค่ะคนเกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ workaholic ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนบ้างานอะไรใดๆทั้งสิ้นมันก็อาจจะมีส่วนเล็กน้อยนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วคนวันจันทร์เนี่ยใน 2-3 เดือนเนี่ยจะต้องพยายามหาหนทางในการที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนอกเหนือจากเรื่องของงาน อันนี้ไม่ได้หมายความว่า workaholic อย่างเดียวหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่บ้านแล้วทำนู่นทำนี่อะไรตลอดเวลาแต่ว่า
อืม
ควรจะ relax ตัวเองบ้างนะคะจากการแบบทำงานหนักอาจจะแบบ
ค่ะ
work from home นู่นนี่เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ควรจะต้องหากิจกรรมอื่นๆเสริมบ้าง
อืมอืม
keyword ของมันก็คือในเรื่องของ talent แล้วก็ fun แล้วก็ friends เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่ใบนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ในช่วง3 เดือนนี้ควรจะหากิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องของงานทำบ้างไปขี่จักรยานไปดูนกดูไม้ไปแบบ สันทนาการนอกบ้านไปเจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะอย่างเมืองไทยนี่ไปกินข้าวได้แล้วนะคะไปกินข้าวได้แล้วมีกระจกกั้นอะไรก็แล้วแต่
อ่า ดี
เราก็ควรจะไปมีกิจกรรมอื่นบ้างนอกเหนือจากเรื่องของการงานนี่คือคนเกิดวันจันทร์เพราะว่าทำแต่งานมันก็จะเครียดเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำ
ค่ะ
ไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้างเนาะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร ลูกค้าขา capture หน้าจอค่ะ
ค่ะไล่มาเลยค่ะ
คนเกิดวันอังคารค่ะลูกค้าขา
Victim
victim มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นแบบว่า เป็น victim ของใครเนาะความหมาย keyword ของอันนี้คือในเรื่องของ growth แล้วก็เรื่องของ breakthrough ก็คือว่าเราควรจะต้องอย่ามองตัวเองให้เป็นรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบเป็น victim ตลอดนะฮะ
อ่า
เราอาจจะโดน สังคมทำอะไรทำร้ายเราโดนเพื่อนว่าโดนคนนินทาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราควรจะต้องฉีกตัวเองออกจากตรงนั้นดิฉันเชื่อว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยช่วงเนี้ยในระยะเวลาที่กำลังจะถึงและช่วงเวลาที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นใน 2-3 เดือนอาจจะอยู่ใน
ค่ะ
situation ที่ อึดอัดรู้สึกว่าเอ้ยโดนกดดันจากหลายๆทางอะไรเงี้ยค่ะ victim ในตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าคุณควรจะต้องลุกออกมา
ค่ะ
break through ออกมาแล้วก็ เติบโตขึ้นมาจากสิ่งที่ มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้เพราะในรูปสังเกตไหมฮะมันก็จะเป็นรูปของแบบว่าเหมือนกับเป็น
ค่ะ ค่ะ acorn หรือเปล่าเป็นลูกไอ
เป็นเมล็ด
เรียกว่าอะไรอ่ะเมล็ดอะไรสักอย่าง acorn
วอลนอนัทหรืออะไรทุกอย่างเนาะ
ฮะ walnut acorn แล้วก็จะมีรูปหน้าคนอยู่ข้างในหรือเปล่า
แล้วคุณก็ เป็นรูปฝังอยู่แล้วก็มี dragon เพราะฉะนั้นมันเปรียบไปเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยต้องปลุกมังกรในตัวเองปลุกยักษ์ในตัวเองนะฮะ
อ๋อ ปลูกยักษ์
แล้วก็อย่ามองตัวเองให้เป็นแบบเป็น victim ตลอดก็ต้องลุกขึ้นมา
ก็คือ
เพื่อที่จะ
ในรูปนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่ในตัวเมล็ดนี้ถั่วนี้หรือว่า acorn นี้แล้วกำลังโดนน้องกระรอก
อะไรอย่างนี้
กระรอกจับกินอะไรอย่างนี้ป่ะ
กินเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารต้องลุกขึ้นมา protect ตัวเองมากๆนะคะใช้พลังปลุกยักษ์ปลุกมังกรขึ้นมานี่คือคนเกิดวันอังคารเนาะ
กึด อ่า ปลูกยักษ์ อืมตามนั้นตามนั้น
ส่วนคนเกิดวันถัดไปคือวันพุธนะคะวันพุธจะได้ใบนี้ค่ะลูกค้าขา ลูกค้าขาอ่านได้ใช่ไหมคะ perception
perception
นะคะเป็นน้องนี
น้องนี่นางใส่ชุด
ใส่เดรสจากจารายมายาอีกแล้วนะคะแล้วก็มี butterfly Mariah Carey ตรงนี้ใบเบาๆอันนี้คือ
และไอ้ตรงข้างขวาข้าง
คนเกิดวันพุธ
อีกด้านหนึ่งของนางของน้องนีคืออะไรเป็นอะไรนะเพชรเออเป็นอะไรมรกตหรืออะไร
เป็นไข่ <laughs> ที่ฉันว่าไข่
เป็นอะไรนะ เป็นไข่เหรออ๋อตรงนั้นดูเป็นเออเป็นไข่ใช่ไหม
กันเอาไปคิดกันเอาเอง
เขา อ่า
ช่วย DM มาบอกด้วยว่านี่คือรูปอะไรนะคะดิฉันก็ดูไม่ออก
โอเค DM มาบอกได้ไม่แต่ว่า
พิมพ์มาบอกได้
มันก็สม มันก็สมกับที่เรียกว่า perception ไงเพราะว่า แล้วแต่คนจะมองว่าคืออะไร
ว่าคืออะไรแต่หลักๆแล้วไพ่ใบนี้
ไข่ก็ได้ถ้าเกิดว่า
keyword ของมันคือเป็นเรื่องของ open heartness นะคะก็คือว่าเปิดใจ
อืม
มองในสิ่งที่ มองให้กว้างนะคะแล้วก็
ค่ะ
appreciate นี่ก็คือเป็น keyword ของไพ่ใบนี้คือเราต้อง appreciate กับสิ่งรอบข้างเราบางที perception ความหมายของมันก็คือว่าการมุมมองของเรา ถ้า
อ่า
บางทีเราอาจจะมองมุมแคบๆมองแค่รอบตัวเราแต่เราไม่มองกว้างๆเพราะฉะนั้นสำคัญมากสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะในช่วงนี้จะต้องมองมุมกว้างอย่าไปมองเฉพาะใกล้ๆตัวว่าเฮ้ยมันอย่างนี้แล้วชีวิตฉันมีปัญหาอย่างนี้งานก็ไม่ได้ทำบ้านก็วุ่นวายอะไรเงี้ยพยายามมองกว้างๆไว้เป็น perception ที่กว้างขึ้นนะคะอาจจะดิฉันแนะนำว่าอาจจะไปช่วยเหลืองานสังคมมองอะไรทำอะไรให้มัน
อ่า
เพื่อคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยคนวันพุธนะฮะแล้ว
ก็แล้วก็มองคือสิ่งสำคัญคือต้องมองโลกในแง่ดีด้วยมองในแง่บวกให้ได้มองคิดดีอะไรอย่างนี้เนาะ
เปิดใจ ดีคิดแง่บวก
มองดีคิดดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา
นี่ก็คือคนเกิดวันพุธนะฮะต้องพยายามมองให้กว้างเข้าไว้เนาะ
วันพุธ
ต่อไปเลยค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ
ต่อไป
Impasse ค่ะเป็น Impasse
ว้าว
เป็นรูปตะลุงกำลังหน้าจนมุมอยู่อันนี้ก็เหมือนคนจนตรอกจนมุมอยู่นะคะแต่ไม่มีพระจันทร์ข้างหลังอยู่นะคะ
อ๋อฮะ
ไม่ใช่ใบที่แย่ไม่ใช่ใบที่เป็น negative เนาะแต่ว่าคนเกิดวันพฤหัสนั้นนะคะจะต้องใช้2 keyword คือ wisdom แล้วก็ opportunity ก็คือว่าจะต้องใช้คือเมื่อคนเรามันจนตรอกอ่ะ
ฮะ
คนเกิดวันพฤหัสตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองกำลังแบบ
อ่า
หนี้สินก็มีรายจ่ายก็เยอะกำลังจนตรอกกำลังอยู่ในมุมอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะต้องออกมาจากมุมนั้นได้ด้วยการใช้อะไรคะ wisdom คือใช้สมองของเราเองนะคะ
อ่าอ่า
ใช้สมองใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้ opportunity คือเป็นโอกาส ในการที่จะคือดิฉันเชื่อว่าไม่ว่าจะจนตรอกจะจนมุมอะไรยังไงก็ตามแต่คนเรามันจะต้องมีโอกาสเล็กๆน้อยๆที่เราจะแบบ สามารถหลุดออกไปจากตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วไพ่ทุกคนจะ ที่ผ่านมาจะอังคารอาทิตย์จันทร์อังคารพุธจนถึงพฤหัสเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ กำลังที่จะอยู่ใน จนมุมจนตรอกมีปัญหาจะต้องมองมุมต่างส่วนใหญ่จะเป็นใบความหมายแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคล้ายๆกันสำหรับคนเกิดวันพฤหัสคุณจะรู้สึกว่ากำลังจนตรอกกำลังจนมุมกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยท้อแท้
ไม่มีทางออกอืม
ต้องหาทางออกด้วยการใช้สมองของเราเองถ้าเรามีสติ
ค่ะ
นะคะมีสติมีสมาธิก็จะเกิดปัญญานะฮะ
อ่า
ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนเกิดวันพฤหัส
work นะ work นะ
ก็ช่วยเนาะวันศุกร์นะคะจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดี
อืมอืม
ในบรรดา7วันเนี้ย
อุ้ยอันนี้ชอบ
ไพ่นี้จะดีที่สุดเลยเป็นไพ่ Miracle นะคะ
Miracle
เป็น Miracle นะคะก็คือ
นางโผล่มาจากอะไรนางโผล่ขึ้นมาจากตอไม้หรือเปล่า
นางโผล่ขึ้นมาจากตอไม้นะคะเป็น Miracle
นางเหมือนแบบนางกำลังแบบเอ้าอิสขึ้นมาจากตอไม้
ก็เหมือนเป็นไม้ที่มันตายแล้วนึกออกไหมเป็นไพ่
อ่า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 
ต้นไม้ที่ตายแล้วคนตัดไปแล้วแต่ว่าอยู่ๆก็มีชีวิตมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่า เราได้สร้างอะไรใหม่ๆมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น keyword ของใบนี้ก็คือเป็นเรื่องของ gift นะคะและเป็นเรื่องของ reward เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เหมือนกันก็คือควรจะต้องสร้างพลังขึ้นมาเพื่อให้มันเกิด reward กับตัวเองเนาะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือปาฏิหาริย์จริงๆถ้า คนที่เกิดวันศุกร์ถ้ามีความเชื่อในศาสนาใดศาสนาหนึ่งของคุณนะคะก็ไหว้พระสวดมนต์หรือว่าเข้าโบสถ์หรือว่า
ค่ะ
จะละหมาดเลยก็ตามนะคะ ทำไปเลยเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าไพ่ใบนี้มันจะบอกกับคุณว่าคนเกิดวันศุกร์จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต
อื
แล้วก็จะต้องเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะนี่ก็คือเป็นไพ่
ม ค่ะ
Miracle ถือว่าเป็นวันศุกร์นี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน7วันนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ 2-3 เดือนเนี้ย พยายามใช้โอกาสของคุณที่เต็มที่นะคะในการที่จะ
เลิศ
ดำเนินชีวิตในการใช้ปาฏิหาริย์สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเนาะ
อืมอืมอืมก็บางทีก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องการอยู่นะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าหงอยเหงาเต่าตับมากเลยก็เลย
นะคะ ใช่ เราก็ต้องมีศรัทธา เรา
ใช่เราก็จะต้องมีศรัทธามีความแบบว่ามั่นใจว่าเออเดี๋ยววันดีๆก็จะต้องเกิดขึ้นอะไรดีๆเรื่องดีๆมันก็จะต้องเกิดขึ้น
ใช่ ถูกต้องค่ะส่วนวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะวันเสาร์ลูกค้าขาลูกค้าขา
เล
ไปินี้ค่ะ
ศ insecurity อ่า
insecurity อะไรที่มันไม่ค่อย secure เท่าไหร่เป็นความอ่อนแอจากภายในใจเพราะฉะนั้น keyword ของไพ่ใบนี้คือ bravery แล้วก็ freedom นั่นก็หมายความว่าคุณต้องมีความกล้า
อ่า
อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเห็นไหมเป็นรูปอีปีศาจนะคะปีศาจน้อยของเรา
ค่ะ อ๋อนี่คือน้องปีศาจกำลังดูอยู่ว่าตัวแดงๆนี่คืออะไรน้องปีศาจนางอยู่ข้างๆเงี้ยเหรอ
น้องปีศาจนะคะ น้องปีศาจของเราแล้วก็ตัวเราเองเราก็กอดตัวเองด้วยความไม่มั่นใจแต่เห็นไหมว่าดวงใจหัวใจของเรามีแสงสว่างออกมาแปลว่าคุณก็ต้องเป็นฮีโร่ของตัวคุณเองนะคะควา
อ๋อ อืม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 
ม insecure ทั้งหลายแหล่ในร่างกายในใจเรามันก็เกิดขึ้นจากใจแต่ทีนี้ถ้าเรา
เลิศ
มีอิสรภาพมี bravery มีความกล้าลุกขึ้นมาก็สามารถสู้กับพี่ปีศาจนี้ได้ด้วยการใช้แสงสว่างนะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์นะคะในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคง
อืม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 
ไม่มีความมั่นคงในจิตใจและเรื่องของการเงินการงานความรักจะไม่มั่นคงมีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ ในช่วง 2-3 เดือนนี้คือคุณต้องหากำลังใจจากตัวเราเองจากข้างในแล้วก็ให้มันออกมาสู่ข้างนอกนะคะ สังเกตเลยว่าไพ่7วันเนี้ยคล้ายๆกันหมดมันจะเป็นไพ่ที่แบบอ่อนแอข้างในมีปัญหา
ค่ะ ธีมเดียวกันป่ะ อืม
ท้อแท้อะไรต่างๆแล้วก็ต้องอาศัยสิ่งที่อยู่ในใจเราเองหมดเลยเพื่อที่จะออกมานะคะ
อืม
ความพิเศษของไพ่กลุ่มนี้ก็คือว่ามันเป็นจักระ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้มันจะเป็นสีต่างๆเนาะเราจะเห็นสีม่วง
อ๋อสีม่วง
ใช่ไหมคะสีฟ้า
อ่าใช
อะไรอย่างนี้
่
เขียวทุกอย่าง
สีเขียว
มันจะเป็นจักระ7จุดในร่างกายเราเพราะฉะนั้นเราควรจะโฟกัสในจุดต่างๆที่เป็นจุดจักระของเราด้วยนะคะอันนี้นี่ก็คือ7วันนะคะไพ่7 วัน
อืมอืมอืม ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ว่าไปเพราะฉะนั้นเราก็
ครบแล้ว
ลองดูตามนี้ไปนะคะว่า แต่ละคนควรจะดำเนินชีวิตยังไงต่อไปในช่วง 2-3 เดือนที่กำลังจะถึงนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกนะก็คือเป็นไพ่ที่ส่วนใหญ่เราต้องสู้และสร้างกำลังใจให้กำลังใจจากตัวเองสู่ภายนอกทั้งนั้นเลยแต่ว่าวันนี้เราก็มาเปิดไพ่ขำๆนะคะเพื่อที่เป็นไกด์ให้กับคนเกิดวันต่างๆแล้วก็ดำเนินชีวิตกันต่อ
เพราะฉะนั้น ฮะ ฮะ
ก็ถือว่าพี่น้องได้เมาส์มอยกันด้วยแล้วก็เปิดไพ่คุยกันด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ถูก แล้วก็มาเจอกันในรินเรื่อยเปื่อย
เออ
เพราะเราก็เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยแต่ละธีมแต่ละวันเราก็จะแบบแต่ละสัปดาห์เราก็จะมีธีมต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้คันจะพาไปเดินเดินเล่นทุกอาทิตย์มันก็จะกลายเป็นว่ารายการดิฉันทำรายการท่องเที่ยวหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งก็ไม่ใช่
ก็เลยแบบว่าซึ่งก็ไม่ใช่ซะทีเดียวถึงแม้ว่าชีวิตเราอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ซานฟรานอยู่ที่แฮนฟอร์ดนะคะอยู่ในแคลิฟอร์เนียด้วยกันเนี่ยแต่อย่างน้อยมันก็มีกิจกรรมมากมายคือเราเป็นคนไทยฉันเป็นคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระ
เออ ใช่ อิสระ
ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
หยุด หยุด
หยุด เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับแบบว่า
ไม่ได้แล้ว
ชีวิตของคนไทยที่เราอยู่ในอเมริกาแล้วมันทำอะไรกันบ้างมันไม่ใช่แบบว่า วันๆ ทำร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยคือมันก็มีหลายคนหลายทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยฉันก็เป็นเหมือนว่าเป็นตัวแทนคนไทยคนหนึ่งอย่างธัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวแทนคนไทยอีกคนหนึ่งที่ว่าเราอยู่ในแคลิฟอร์เนียแล้วเราก็มาเล่าเรื่องให้ฟังมากกว่าว่าอยู่อเมริกามันเป็นไงวะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าจะมี
ก็เป็นตัวแทน
ชีวิตแบบว่าดีไปหมดหรือว่าแย่ไปหมดเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันก็คือเราจะต้องใช้ชีวิตของเราเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะมันถ้าคนถามว่าอยู่เมืองไทยกับอเมริกาอะไรเดียวกันมันก็คือแค่เหมือนกับแบบ เรามองเพื่อนรั้วบ้านข้างๆอ่ะมันสวยกว่าเราเท่านั้นเองเหมือนกันพอมาอยู่จริงๆเราก็เอ้ยมันก็มีความสุขความทุกข์เหมือนกันมีปัญหาในชีวิตเหมือนกันแล้วก็เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเราอยู่เมืองไทยแล้วอุ้ยอเมริกาประเทศดีเนาะนู่นนี่มันก็ไม่เชิงนะ
มันก็ไม่เช
ถ้าเอาจริงๆบ้านเราอ่ะดีที่สุดนะฮะบ้าน
เมืองพุทธบ้านเราเนี่ยก็คืออยู่แล้วก็ยังไงก็คือบ้านของเราเมือง
อืม
อยู่แล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยจะบอกว่าวันนี้ก็ได้ความรู้ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ได้ความรู้เปล่า
ความบันเทิงมากกว่านะความบันเทิง
เราได้ความบันเทิงความรู้ได้แนวทางต้องบอกว่าเราได้แนวทางในการ มองว่าในอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องขอบคุณแม่หมอธัญญา
ค่ะ จากไพ่ของเราในสำหรับวันนี้
ธัญญาพยากรณ์
ธัญญาพยากรณ์ว่ะ
ตั้งชื่ออย่างเหรอธัญญาพยากรณ์หรือว่า
ธัญญาพยากรณ์ว่ะ
นะคะ
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณการตั้งชื่อ
แล้วก็มีอะไรจะทิ้งท้ายอีกไหมคุณมีอะไรจะทิ้งท้ายไหม
ก็ อยากจะบอกกับทุกท่านนะคะที่ติดตามใน episode นี้เนาะแล้วก็ที่ได้ดูไพ่กันไปไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็ตามแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่า ทุกคนก็ควรที่จะมีศรัทธาในชีวิตนะคะไม่ใช่ใช้ชีวิตไปวันๆนึงโดยเฉพาะช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้านอะไรกันอย่างเงี้ยก็เซ็งบ้างดูซีรีส์บ้างอะไรเงี้ยควรใช้ชีวิตอย่าง เขาเรียกอะไรไม่ประมาทแล้วก็มีศรัทธาในชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วย
อืม
ความที่เป็นแง่บวกนะฮะ
ฮะ
ชีวิตก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเองนะอันนี้ก็
ฮะ
นำให้นะคะ สู้กันต่อไปค่ะชีวิต
สู้กันต่อไปนะคะขอบคุณธันย่าพยากรณ์
ยินดีค่ะ
เทพธิดาพยากรณ์นะคะก็คือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่าทุกคนมวลหมู่เนี่ย
ธัญญาพยากรณ์
คุณผู้ชมสนใจอะไรอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยดิฉันก็จะสามารถเชิญหมอธัญญา
ค่ะ ค่ะ
เชิญอาจารย์ธัญญาพยากรณ์นะคะมาออกรินเรื่อยเปื่อย
มาพยากรณ์
ได้บ่อยๆแล้วเราก็มาพยากรณ์กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆอะไรอย่างงี้ ถ้าดิฉันยังทำต่อไปเรื่อยๆนะ <laughs> ไม่
ทำไปขำๆเนาะแก้เหงา
ฮ่า
สวัสดีค่ะทุจ้า
มาแล้วหลานสาวเปิดตัวหลานสาวค่ะ
เจสซี่ทุจ้า หลานสาวนี่คลอดมากับตัวเลยนี่ทุจ้ากับลูกทุจ้า
น้องเกรซี่
น้องเกรซี่นะคะ
น่ารักมากเลย
นี่ก็ทำให้เราไม่เหงาได้การมีสัตว์เลี้ยงก็ทำให้เราไม่เหงานะคะ
ใช่ค่ะน้องแก
กล่อมจิตใจ
กำลังง่วงอยู่ใช่ไหมนี่คือ
น้องแกง่วงนอนนะคะ
nap take a nap ไปใช่ไหมเอาดูสิน่ารักมากเลย
น้องแนปอยู่
คิดถึงมากเลยน้องเกรซี่
น้องแนป สวัสดีค่ะ ทุจ้าทุจ้า
น้องเกรซี่ทูจ้าเออนั่นนั่นนั่น
เรียกครับแบบอ่ะ
อ่าบายบาย
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการรินเรื่อยเปื่อยรินเรื่อยเปื่อย
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาดูกัน
เอาไว้ก็ ใช่ก็ถ้ามีโอกาสเราก็ Zoom คุยกันได้อีกนะคะ เราก็จะมาคุยกันทางนี้อีกเพราะว่ากว่าจะได้เจอกันกว่าจะได้พี่น้องจะได้เจอกันก็คงอีกสักพักเพราะว่าแคลิฟอร์เนียตอนนี้ก็ยังอยู่ใน
ได้เลยค่ะ ยัง
โหมดล็อกดาวน์
หมดล็อกดาวน์อยู่ค่ะ
นะ ก็ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะก็คงอเมริกาคงอีกนานนะฉันว่า
สักพัก
ไม่น่าจะเร็วๆเนี้ย
2-3 เดือนอ่ะนู่นสิงหากลางสิงหานู่นน่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิวันเกิดนี่สงสัยก็ วันเกิดเดือนสิงหาก็สงสัยก็ยังไม่
ไม่มีร้านอาหารฉลองอะค่ะ บ๊ายบายเกตตี้
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกันก่อนละกันนะคะเรามาเจอกันรินเรามาเจอกันใหม่นะคะกับรินเรื่อยเปื่อยได้นะคะทุกวันศุกร์เย็นที่อเมริกาซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์เช้าที่เมืองไทยนะคะทาง YouTube Thai Taryn นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
Subscribe สั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์วันนี้ทารินกับธัญญาลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่จ้า